ฮายโมชิโมชิสวัสดีค่ะ Gibpuri จังนะคะอยู่เราตอนนี้เรามาอยู่กับเกม StarProject ค่ะ พูดถูกปะเนี่ย โอเค ในส่วนเนื้อเรื่องของยุนหรือต้อโตของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามาถึงเนื้อเรื่องบทที่ 9 กันแล้วค่ะ โอเค เราไปดูเนื้อเรื่องต่อกันเลย
ว้าว ข่าวของฉัน
อ้อ ถ้าทุกคนอาจจะเห็นได้ชัดหรืออาจจะไม่ได้สังเกตอันนี้ไม่รู้แต่กิ๊บบอกไปก่อนเลยแล้วกันว่ากิ๊บซื้อเสื้อใหม่ เปลี่ยนให้ยุนเขานะคะ หรือเปลี่ยนให้ต้อโตเขานะคะ ก็ เนี่ยแหละดูดีโฮ้ยแต่พอเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วดูดีขึ้นเยอะเลย เลเวลความดูดีมันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ใส่สีดำแล้วอะไรๆมันก็ดูดีไปหมดเลยโอเคต่อเลย ยุน โอเคยุนดูพอใจขณะกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ เพราะ อะไรอะทำไมเป็นยี่ยุนนี่เป็นต้อโตะเพราะต้อโตะได้รับการตอบรับที่ดีมากจาก หลังจากที่ละครเริ่มออกฉาย บางครั้งก็มีข่าวของเขาในหนังสือพิมพ์ด้วย
อารมณ์ดีสุดๆไปเลย
จ้า
ผู้จัดการเรามาจัดปาร์ตี้ฉลองกันเถอะ
โอ้ ปาร์ตี้เหรอ ไปร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดปักเทียนที่แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็ปาร์ตี้กันอะไรเนี่ย ปักเทียนไว้ที่ ไว้บนขนมราคา500วอนแล้วปาร์ตี้กัน แล้วขนมอะไร500วอนมัน แสดงความอยากรู้อยากเห็นแล้วลองถามว่าเป็นวันอะไร เอ เออ อันนี้มัน สองอันนี้มันแปลกๆอ่ะ เอาอันนี้ดีกว่า เอาละเอาละ นายอยากจัดปาร์ตี้แบบไหนล่ะ
ที่จริงแล้ว
ฉันไม่ต้องการปาร์ตี้ที่ใหญ่โตอะไรนักหรอก เพราะไม่ได้จะฉลองอะไรมากอยู่แล้ว ก็แค่อารมณ์ดีก็เลยอยากจัดปาร์ตี้เฉยๆ อ๋อ ฉันอยากกินเมนูใหม่ๆ น่ากินน่ากินแบบในทีวีบ้างอะนะ งั้นก็ เราไปตลาดกันเถอะ เย้ อะไรเนี่ย มีผู้หญิงหน้าตาคุ้นๆมายืนอยู่ข้างๆสำนักงาน สวัสดีค่ะ เออ เธอคือแฟนคลับของวงไดมอนด์ เอ้ย <laughs> อีกแล้ว เล่นมุกอีกแล้วอ่ะ เธอคือแฟนคลับของวงไดนาไมต์อะไรนั่นไม่ใช่เหรอ อดีตแฟนคลับของวงไดมอนด์อย่า อดีตแฟนคลับ อ๋อ จริงๆด้วย นายนี่ ตามหาตัวยากจริงๆ หาฉันทำไมหรอ นี่มันบริษัทอะไรเนี่ย เล็กก็เล็กแถมหายากมาก ถามจริงเถอะ นายมีงานเข้ามาบ้างหรือเปล่า นี่เธอมาเพื่อก่อกวนฉันเหรอ อ๋อ ไม่นะไม่ ตรงข้ามตังเลยต่างหาก ตอนนี้ฉันกลายเป็นแฟนคลับของเธอแล้วล่ะ หา ตอนที่เราพบกันครั้งแรก เธอบอกว่า Gibpuri เป็นผู้จัดการของเธอใช่ไหม ฉันประทับใจในตอนที่เธอช่วย Gibpuri ในวันนั้นมากเลย มากๆเลยล่ะ และฉันก็หมั่นไส้วงไดมอนด์นั่นแล้วล่ะ คิดว่าตัวเองดังแล้วหยิ่งใช่แล้วใช่แล้วไอ้พวกนั้นมันดังแล้วหยิ่งจริง เธอคิดถูกแล้วล่ะ เมื่อวันก่อน ฉันดูละครที่นายเล่นด้วยนะ สนุกมากๆเลยล่ะ ฉันก็เลยตั้งกลุ่มแฟนคลับของนายขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะโตโตะและ Gibpuri ฉันชอบพวกเธอมากๆเลยนะ หลังจากที่สาวน้อยคนนั้นดูไม่ค่อยน้อย <laughs> เมื่อกี้ดูไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่นะ หลังจากที่สาวน้อยคนนั้นมาฝากเนื้อฝากตัวเสร็จเขาก็กลับไป งง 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 งงทำไมหนู เมื่อกี้เขาเป็นแฟนคลับของฉันเหรอ เอ้า ฉันมีแฟนคลับแล้วเหรอเนี่ย ดีใจด้วยนะจ๊ะพ่อซุปสตาร์ ดีใจสุดๆเลยล่ะ โอ้โห ถ้าฉันดังมากขึ้น ฉันก็จะมีงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสินะ แฟนคลับของต้าโตะจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องสงสัยเลย รู้สึกเสียใจอารมณ์เสียหรือพ่อหึงกันนะ ไม่ชอบยูนแบบนี้เลย ทำลายอนาวิทน่าเกลียด บ้า นี่เราต้องทำตัวเป็นซึนเดเละ โอเค เอาอันนี้เลย นายเป็นอะไร อารมณ์ไม่ดีเหรอ อ้าว ใครอารมณ์ไม่ดีอะฮะ ไม่เข้าใจเลย ทำไม Gibpuri ถึงต้องรู้สึกเหินห่างกับฉันด้วยล่ะฮะ
หรือว่าเธอหึงฉัน
อะไรวะ ยังไม่เข้าใจเลย อยู่มันรู้ได้ไงว่าหึง อะไรวะ พูดอะไรของเธอ เธอว่าใครหึงกันฮะ
เธอนี่มีมุมน่ารักน่ารักกับเขาด้วยแฮะ
ไม่ใช่ซะหน่อย งั้นทำไมต้องหน้าแดงด้วยล่ะ ดูสิดูสิ หน้าแดงเป็นตูเลี้ยงแล้วเนี่ย <laughs> เธอนี่ดูง่ายจัง นายก็หน้าแดงเหมือนกันเลยย่ะ เออ อะไร เอ๊ะ ฮะ ยังไงก็ตาม ตอนนี้ต้อโตก็ค่อยๆมีชื่อเสียงมากขึ้น แฟนคลับของต้อโตไม่น่าเชื่อว่าอิตาบื้อนั่นจะกลายเป็นซุปตาได้ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนโดนช่วงชิงของสำคัญไปนะ ไม่เลย ฉันเกลียดความรู้สึกนี้จัง แปวในเรื่องบทที่9มันจบเร็วมากจนงงไปหมดแล้วเนี่ย โอเคแล้วมาต่อที่บทที่10กันเลยนะคะ ตัดคลิปให้มันเร็วๆ ไม่ต้องไปเห็นนู่นนี่นั่นเราเดี๋ยวคลิปค่อยมาอธิบาย วิธีการเล่นหรืออะไรต่างๆอีกทีทีหลังแล้วกันนะ เรามาดูเนื้อเรื่อง ก็ส่วนเนื้อเรื่องเนาะ โอเค เพราะว่ามันนั้นมันจะยาวเวอร์เลย ไปดูกันเลย อะไรเนี่ย ปิ๊บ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 อะไร เสียงอะไรเนี่ยน่ารำคาญชะมัดเลย ไม่ใช่เสียงกิ่งประตูบ้านแล้วนี่นะ แต่ทำไมมันต้องมาดังจากในบ้านนะแต่ทำไมมันดังมาจากในบ้าน เสียงกริ่งนี่มัน ไม่ใช่เสียงที่บ้าน แต่เป็นเสียงกิ่งที่สำนักงาน ขนาดเจ้าของบ้านอย่างฉันยังลืมเสียงกิ่ง เอ๊ะ เสียงกระดิ่งบ้านตัวเองไปเลยนะเนี่ย เอ้า อะไรนะ โอ้แล้วใครกดแทรกเสียมารยาทขนาดนี้เนี่ย
อืม
หนวกหูจัง เอ้า ใครกดรัวขนาดนี้นั่นดิ ต้องลองไปดูสักหน่อย มันควรจะไปดูตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วแหละ เอ้า จะนี่มาไงเนี่ย สายบ้าอะไรอะ เอ๊ะ นายคือ นี่มัน นายฮวังแทกร แห่งวงไดมอนด์นี่ ดูท่าทางจะอารมณ์ไม่ดีซะด้วยสิ เจอตัวสักที นายนี่เองที่แย่งบทฉันไป ที่นี่มันออฟฟิศพวกนายเหรอ ทั้งเก่าทั้งซอมซ่อ ใช่ ที่นี่คือสำนักงานของพวกเราเอง ฮะ ตึกที่เหมือนจะพังลงมาเนี่ยนะ มันเหมือนตรงไหน ดูยังไงก็ใหม่ สะอาดก็สะอาดมีคอมตั้งหลายตัวเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ตรงไหนละที่เก่าเนี่ยฮะ เฮ้ย ทำไมคนแบบนี้ถึงมาแสดงแทนฉันได้เนี่ย นายเองเหรอที่ถอนตัวจากละครที่ฉันเล่น เยี่ยมไปเลย อย่ามาตลกกับฉันนะ อะไรเนี่ย นายเป็นใครกัน ทำไมอยู่ดีๆมาแย่งบทไปจากฉันฮะ หรือว่านายเล่นเส้นกับผู้กำกับ นี่นายหมายความว่ายังไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมฉันคุ้นหน้าพวกนายจัง เอ้าแต่นี่ลืม เหรอ ใช่แล้ว ตอนนั้นพวกแฟนคลับที่ แฟนคลับของฉันละ อะไรเนี่ย ตอนนั้นพวกแฟนคลับของฉันไล่นายออกไปนี่อะฮะ แฟนคลับไล่ไปตอนไหน รปภ.ไล่ไปไม่ใช่เหรอ ตอนนี้จำได้แล้วใช่ไหม นายมันไอ้ลูกหมา นายกล้าแม้กระทั่งแย่งแฟนคลับของฉัน ฟุบ วังแทกรเหวี่ยงหมัดตรงหน้าไปที่ต้อโตะ footwork ของเขาบอกให้รู้ ได้ว่าเขาไม่ใช่ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ต้อโตะระวัง แปะ แปะแปะอะไร ฮะ หมัดของเขาถูก ต้อโตะแค่เบาๆอ้าว
ชิ หมัดเบาจริง
อ้าว
หมัดนายยังกับผู้หญิงแน่วาย
<laughs> มีไว้ด้วยอะ กรอ สถานการณ์ชักจะไม่ดีแล้วนะ แล้วฮะ ต้อโตะเอาแต่หัวเราะ นั่นดูไม่เหมือนเขาเลย ไปแบบนี้ต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆ
รู้เลยปะ เรื่องสู้อ่ะฉันไม่เคยถอยอยู่แล้ว ก็เพราะว่านายเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอ่ะอย่าหาว่าฉันไม่เตือนแล้วกัน
อุ้ย เดี๋ยวก่อน ฮะ พูดอะไรนะ ต้อโตะเหวี่ยงกำปั้นใส่เขาโดยไม่ลังเลตายแล้ว ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปได้กลายเป็นข่าวแน่ๆ แย่แน่ๆสำหรับดาราหน้าใหม่อย่างต้อโตะ โอ้โห ตายละ โอ้โหเอาตัวเข้าไปขวาง เราก็จะได้เป็นนางเอก เป็นคนทำร้ายซะเอง อันนี้ก็น่าสน วิ่งไปจัดการปิดกั้นสายตาพวกปาปารัสซี่ก่อนแล้วค่อยทำ บ้าแล้ว โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวิตัวเลือกสุดนางเอกสองอย่างนี้เราจะเป็นนางเอกแบบไหนดีเราจะเป็นนางเอกแบบไหนดี เราจะเอาตัวเข้าไปขวางเพื่อช่วย ตัวร้ายเหรอ หรือว่าเราจะเป็นคนทำร้ายตัวร้ายซะเอง เราจะเป็นนางเอกที่ โอ้ยเลือกยากอะ เลือกยากอะ ดูอันนี้ก็อยากดูอย่างนึงอะ อันนี้แม่งเลย <laughs> ยันเดเละยันเดเละ ฉันปล่อยให้ต้าโตะต่อยเขาไม่ได้หรอก ดังนั้นฉันต้อง อะไรอะฮะพลอก ดังนั้น ฉันจะต่อยนายเอง ใช่ปะ นายนี่เอง เฮ้ย
หืมผู้จัดการ
เย้ Gibpuri เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย บ้าไปแล้วเหรอเอาโดนด่าอีกเธอนั่นแหละที่ต้องตั้งสติ เธอ อยากจะมีเรื่องชกต่อยกันทั้งๆที่เธอเพิ่งจะเป็นแค่ดาราหน้าใหม่อย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับจุดจบเลยนะ แต่ที่เธอต่อยมันจะทำให้เธอเจ็บตัวเปล่าๆนะ
<laughs>
เอ้า กีตานี่โดนต่อยแล้วหัวเราะ เธอต่อยฉัน เพราะต้องการช่วยมันงั้นเหรอ เธอเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะ ที่ต่อยฉันอะ อ่อน <laughs> อ่อนแท้ ฉันชักจะชอบอ้าว เดี๋ยว ฉันชักจะชอบเธอเขา สิ เดี๋ยว เธอนี่เป็นผู้หญิงที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะ เอาซะงั้นน่ะ น่าเสียดายนะ ถ้าเธอจะต้องไปเป็นแฟนกับไอ้ผู้ชายไม่มีอนาคตอย่างมันน่ะ
แฟนใครนะ
เอา อ้าว ไม่ใช่เหรอ เธอสองคนไม่ใช่แฟนกันเหรอ
เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
เอาแล้ว นายจะทำหน้าแดงทำไมอ่ะ
พวกเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะ
ก็นั่นแหละแล้วนายจะทำหน้าแดงทำไมอ่ะ เหรอ แล้วทำไมอ้าวเห็นไหมมันยังรู้เลยอะว่านายทำหน้าแดงอะ
ก็ในนี้มันร้อนนี่
โอ้ ดูเขาแตะแก้ตัวดิอุ๊ย เริ่มจะชอบหมอนี่แล้วนะเนี่ยน่ารักเหมือนกันแฮะ
เธอเป็นแค่ผู้จัดการของฉัน ไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอก
อัน
ผู้จัดการอย่างนั้นเหรอ
อ่ะฮะ งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าอย่างนี้นี่เอง ผู้ชายคนนั้นมองมาที่ฉันและต้าโตะแล้วก็ยิ้มออกมาเหมือนกำลัง ขำอะไรสักอย่างเอ้าขำอะไรอะ เธอชื่อ Gibpuri ใช่ไหม อ่ะฮะ
แทนที่เธอจะมานั่งอยู่ในสำนักงานเก่าๆแบบนี้ เธอมาเป็นผู้จัดการของฉันดีกว่าไหมล่ะ
เอ้า
ฉันชวนเธอมาเป็นผู้จัดการในบริษัทโมเดลลิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยนะ
อ๋อ เออขอโทษทีนะ
ฉันว่าเธอช่าง มีเสน่ห์มากเลยแหละ
โอ้ เดี๋ยว <laughs> พอเขาพูดแบบนี้แล้วมันเขินไงไม่รู้ว่า เดี๋ยวนะใจเย็นก่อน
ขอบอกตามตรงนะ ว่าฉันอยากจะขอจีบเธอจะได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้ อะไรของนาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เอาตัดรูปตัวเองใส่แทนดีกว่า <laughs> นายพูดบ้าอะไรอยู่น่ะต๊อบเอาถึงแล้ว เฮ้ยยายเอ้ายายเปียก กะดียังไงว่าฉันยายเปียกเลยเหอะ ถึงฉันจะสูงไม่ได้มาตรฐานสาวไทยก็ได้นะ เฮ้ยยายเปียกจะยืนแข็งเป็นหินอีกนานไหม ไล่มาเนี่ยไปจากสำนักงานของเธอสิ
โอ้
ฮะ ฮ่าฮ่าขอโทษทีนะที่เมื่อกี้ฉันพูดเล่นน่ะ ฉันขอถอนคำพูดทั้งหมด ละกันอ้าว เออดี ถอนคำพูดนายทั้งหมดเลยนะ ทำไม รู้สึกนายจะมีปัญหาเยอะจังนะ แฟนก็ไม่ใช่ พูดแค่ผู้จัดการไม่ใช่เหรอ นายเกี่ยวข้องด้วยอะไรไม่ทราบ ก็ใช่ไง แต่ คราวหน้าฉันจะเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ Gibpuri หวังว่าคราวหน้าเราคงจะได้เจอกัน ในที่ที่บรรยากาศดีกว่านี้นะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห วางเทก่อนขยับได้ก่อนจะจากไป Gibpuri นี่เธอ ไอ้หมอนั่นพูดขนาดนั้น ทำไมเธอยังอยู่เฉยได้ล่ะฮะ
หรือเธอชอบมัน
หรือว่า
พูดอะไรบ้างเน่
อะไรของนายเนี่ย เราจะมาทำหน้าเบ้ทำไมอ่ะ ทำให้ฉันอดคิดไม่ได้จริงๆว่าเขาแอบชอบฉันอยู่หรือเปล่านะ ตั้งแต่เขาพูดว่าต่อให้มีฉันเต็มรถบรรทุก เขาก็จะเอาแต่รถบรรทุกเท่านั้น เฮ้อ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  ไอ้มุกเกาหลีเนี่ยมัน น่า จบแล้วปะเนี่ย สวัสดีค่ะ เอาล่ะเรามาต่อกันที่บทที่ 11 ของยุนกันต่อเลยดีกว่านะคะ โอเค ป้าเริ่มกันเลย จะออกไปไหนเหรอ นึกว่าวันนี้จะพักผ่อนอยู่บ้านซะอีก อ๋อ วันนี้ฉันมีธุระนะสิ ต้องไปจ่ายหนี้กับ ไปเยี่ยมคุณปู่แล้วก็ จริงๆอยากจะเมื่อกี้จะเล่นมุกแบบว่าไปธุระเยอะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเหมือนที่ในโฆษณาเขาทำแต่ว่าทำไม่ได้อะทำไมเขาถึงไปพูดเร็วขนาดนั้นก็ไม่รู้ เล่นมุกไม่ได้อะ อ้าวต่อดีกว่า ฟังดูเหมือนมีธุระต้องไปทำ เยอะแยะมากมายเลยนะ ใช่แล้วจะต้องไปช้อปปิ้งที่นู่นที่นี่ โอ้ได้ไหมเล่นมุกไม่ได้สมองมันไม่ รันเร็วขนาดนั้นรันลำต่ำมาก งั้นวันนี้ต้องอยู่ไม่เอกหายนะคะ วันนี้ต้องอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย เบื่อแย่เลย กลับมาเร็วๆล่ะ ทำตาหวานทำไมฮะ ทำไมหรอ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เปล่า ก็แค่พวกเราไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยกันตั้งนานแล้ว ก็เลย อ๋อเหรอ โอเค ถ้าเสร็จธุระแล้วก็พอจะได้นะ พอคุยกับต้อโตเสร็จฉันก็ออกมา วันนี้จะต้องไปจ่ายหนี้ที่สำนักงานของไอ้พวกยากุซ่านั่น ยิ่งไม่อยากพกเงินเยอะๆไปไหนมาไหนด้วยสิ งั้นเข้าไปจ่ายเลยก่อนเลยแล้วกันนะ คลัก อ๋อ ขอโทษครับ ใครกันนะทำตัวพิลึกจัง กลางวันอย่างนี้ยังใส่แว่นกันแดด ภาพติดจมูกโหยนี่อย่าบอกว่าจะโดนล้วงกระเป๋าไปอะใช่ไหมอะ แทนที่ช่วยพยุงฉันกับวิ่งหนีไปซะงั้นน่ะ แต่คนจริงๆชัดเริ่มจะชัดยังไงไม่รู้ ห้องห้องห้อง เสียงหมาเห่าเหรอ ฮะ เสียงหมาเห่ากับจะเป็นเด็กผู้ชาย ก็เป็น เมื่อกี้คงไม่ใช่เสียงไอ้นี่เห่านะ พี่สาว วันนี้มาคนเดียวเหรอ จองอู อันนี้อ่านง่าย อันนี้อ่านง่าย จองอู นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงน่ะ เอ้า ก็นี่สำนักงานของฉันนี่ แล้วเธอ อ้าว แล้ว อ้าว แล้วประโยคของคน อ้าว เอ๊ะ มีธุระอะไรแถวนี้เหรอ
อ๋อ นี่คือบริษัทตัวแทนของพี่นี่เอง
อ่ะฮะ ผมก็พาหมาออกมาเดินเล่นแถวนี้อยู่บ่อยๆ ฮะ หมา นี่หมาเหรอ หมานายหน้าตาแปลกๆนะ ดูเหมือนว่าเสียงหมาที่ได้ยินจะเป็นเสียงหมาของจองอูนี่เอง เออฮะ เออ <coughs> ใช่แล้ว เออ ผมดูละครที่ ต้อโตะเล่นด้วย เขาดูเท่มากเลย วิหน้าตานะดูอย่างนี้ก็น่ารักเหมือนกันเนี่ย แต่ดูเหมือนมีเขาสองข้างเลยอะคิดเองเหรอวะ ดูเป็นคนละคน เลยเวลาที่อยู่ในโทรทัศน์น่ะ ไม่เหมือนกับตอนที่มาทำงานพิเศษที่ร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง ของผมเลยแฮะ เคยไปด้วยเหรอ นายเมาปะเนี่ย ไม่เห็นจะเคยไปเลย ไว้ฉันจะบอกต้อโตให้นะ เขาต้องดีใจแน่ๆที่มีคนชื่นชมเขาเพิ่มขึ้นอีกคนนึงล่ะ ครับ ฝากบอกด้วยนะครับ อ๋อจริงสิ เขาลือกันว่าแถวนี้มีคนท่าทางแปลกๆ มาด้อมๆมองๆอยู่ด้วย
พี่เองก็ระวังตัวด้วยนะครับ
พี่ โอเคครับ คนท่าทางแปลกๆเหรอ เมื่อกี้ฉันเพิ่งจะเจอคนท่าทางแปลกๆอยู่คนนึง แต่เขาก็ดูเป็นคนดีออกนะ เอ๊ะ ฉันรีบไปจ่ายหนี้ก่อนดีกว่า มันรีบเช็คตังก่อนอะ แม้ภายนอก บริษัทจะดูเหมือนเป็นธนาคารแต่จริงแล้ว มันคือรังโจรดีๆนี่เอง โอ้โห โอ้โอ โอ้เดี๋ยวนะ โอ้โอ คราวนี้มาโดยไม่ต้องไปตามเลยนะ มาจ่ายหนี้ใช่ไหม ไหนขอดูหน่อยสิ 1 2 3 ครบพอดี อ้าว ก็ครบพอดีนี่นะ นึกว่าจะโดนล้วงมาแล้วสิ จ่ายตรงงวดทุกครั้งแบบนี้ก็จบเรื่อง พวกเราจะได้ไม่ต้องรังควานเธอ เพราะพวกเราเป็นสุภาพบุรุษพ่ออาจารย์ สุภาพบุรุษสุดๆอะมาขู่ฉันถึงหน้า เอ๊ะ ฉันถึงที่ว่าจะพาไปขายที่เกาะ ซานดิเอ เกาะซานแดนซิซิซิฮะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ ชายแดน โอ้ตายแล้ว อย่าเว้นบรรทัดแบบนี้เลยได้โปรดเธอเอานอนยอยักษ์ขึ้นมาด้วยได้ไหมอ่ะ เออ ชีส อย่างนี้สินะ อ๋อว่าแต่ช่วงนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแถวสำนักงานเธอบ้างหรือเปล่า เมื่อวันก่อนฉันออกไปทำธุระแถวสำนักงานเธอ และฉันก็เจอผู้ชายท่าทางแปลกๆคนหนึ่ง จริงเหรอ ใช่คนเดียวกับที่ฉันเจอเมื่อเช้านี้หรือเปล่านะ เขาดูท่าทางแปลกๆไหมล่ะ ตัวสูงใหญ่ สายตาดูน่ากลัวหน่อยๆ เหมือนจะเป็นคนละคนกับที่ฉันเจอเมื่อเช้านี่แฮะ ไอ้คนนั้นจะต้องเป็นพวกนักเลงจากถิ่นอื่นแน่ๆ นี่คงไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วล่ะ ไอ้หมอนั่นกล้าดียังไงมาย้ำ ยามเข้ามาในถิ่นของพวกเรา ผู้ชายร่างสูงใหญ่คนนั้นเป็นใครกันนะ ลักษณะคล้ายๆกับคนที่ชอบมาด้อมๆมองๆแถวสำนักงานของเราซะด้วยสิ หรือว่าจะเป็นพวกโจร นั่นแหละนั่นแหละงั้นก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกัน โอ้โห หมู่นี้ไอ้หนุ่มต้อโตนั่นเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา แล้วนี่ ถ้าพวกเธอเป็นอะไรไป นี่ที่ติดค้างเอาไว้ก็ต้องไม่ได้คืนแน่ๆ ก็นับว่าเป็นยากุซ่าที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะห่วงนี่แต่ยังไงก็ห่วงฉันด้วยเหมือนกันนี่เนาะ โอเคต่อเลย พอเสร็จธุระฉันก็รีบกลับสำนักงานทันที ไอ้พวกยากุซ่านี่นั่น มัวแต่ชวนคุย เอ้า ไอ้นี่มันไม่มีไม้โทเหรอ อ๋อช่างเถอะ กว่าจะไปเยี่ยมคุณปู่เสร็จ ดึกกันพอดี ต้อโตต้องรอเราอยู่แน่ๆเลย
โอ้
เอ๊ะ เฮ้ยกิบลีบังเอิญจังเลยนะ เอ๊ะ เขามารอใครอยู่นะ ถือดอกไม้มาซะด้วยไว้ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ รู้สึกคุ้นหน้าจังใครนะ ฉันเดินสวนกับวังแทกร หรือว่าชายแปลกหน้าที่เขาพูดถึงจะเป็นตานี่กัน เอ๊ะ แต่เขาเป็นดาราดังนี่นะ ว่าไง ตัดสินใจเรื่องจะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของฉันหรือยัง เอ้า ก็นายบอกว่า ยกเลิกเป็นโมฆะอะไรพูดเล่นอะไรนั่นไม่ใช่เหรอ โมเดลลิ่งของฉันโด่งดังมากเลยนะ ตกลงไง อันนี้ตื้อชะมัดเลยแฮะ แล้วตกลงยังไงของตอนนี้ละกางเกงนายใส่อย่างนี้คืออะไร จะหลุดตูดแล้วนะเธอ แล้วเสื้อนี่โชว์ฉันเหรอ ไม่สนใจเหรอไง
แหม่ น่าเสียดายจัง
เอ้า
ฉันตั้งใจว่าจะชวนเธอไปออกเดทละ
เออ อ้าว ไหนเมื่อกี้บอกมาเอิญเจอฉันไม่ใช่หรอ อ่ะฮ่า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  จำได้ด้วยอ้าว มันที่ติงตองเหมือนตอโตะเลยฮะ เออจริงติงตองอ่ะ อ๋อใช่นี่ของขวัญสำหรับเธอ เขายิ้มแล้วก็ยื่นดอกไม้มาให้ฉัน ขอโทษทีนะ พอดีฉันมีนัดอ่ะต้องรีบไปแล้วล่ะ นัดกับนายต้อโตะนั่นน่ะเหรอ แต่เมื่อกี้ฉันเห็นนายต้อโตะนั่นเดินออกไปไหนก็ไม่รู้ เอ้า เขาจะออกไปไหนกันนะไม่เห็นบอกก่อนเลยนี่ เอ๊หรือว่าหมอนี่จะพูดจริง อ๋อเหรอไม่เป็นไร งั้นฉันไปก่อนนะ ฉันบอกลาและเดินตรงไปที่สำนักงาน เอ้า ดูหน้าวันนี้สิ น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวจะไปแล้วเหรอ ไปก่อนนะบ๊ายบาย เอ๊ะคนท่าทางแปลกๆคนนั้นนี่ ไปแอบอะไรอยู่หลังรถละนั่น หรือว่าจะมาดักรอฉันเนี่ย คงไม่หรอกมั้ง ฮะ คนท่าทางมาแปลกอะไรวะ งง ต่อมาตึกตึก ระหว่างทาง เดินกลับจากสำนักงานฉันรู้สึกเหมือนว่า มีใครบางคนเดินตามฉันมา ตึกตึกตึก ยังตามมาฉันมาเรื่อยๆ โอ้โอหรือว่า วิ่งเลยเลือกอะไรดีคะท่านผู้ชม สภาพแวดล้อมมืดตึ๊ดตื้อ มีเสียงฝีเท้าก้าวเดินตามมาเรื่อยๆดังขึ้นดังขึ้นฉันจะเลือกระหว่าง วิ่งเลย หรือกรีดออกมาดังๆหรือ ฮะ <laughs> เดี๋ยว ติดดอกไม้ไว้บนหัวแล้วยิ้มเหมือนคนบ้า <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนเรื่องนี้แล้วมันจะฮานะ เรื่องไหนๆก็ที่จริงคือจริงๆรอบแรกกิฟเรื่องนี้เดี๋ยวนะ โอ๊ย จริงๆรอบแรกกิฟเรื่องนี้ไปแล้วอะ แล้วมันก็ ได้ไง <laughs> ลองอันนี้ดูดีกว่า ในมือฉันยังถือดอกไม้ของวังแทกรอยู่ ดีนะ ฉันคิดแผนเอาดอกไม้ขึ้นมาเสียบหู <laughs> เอ้ยฉันเป็นใคร ฉันมาจากไหนเอ๊ะฉันเป็นบ้า บ้า อะไรเนี่ย ทำแบบนี้มันต้องคิดว่าฉันบ้าแล้วก็หนีไปเองแน่ๆมับ มีใครบางคนเข้ามาจับไหล่ฉัน เอ้า ไม่คิดว่าฉันเป็นบ้า แล้วก็ดึงตัวฉันไว้ ไม่ จะได้
เธอใจเย็นๆก่อนสินี่ฉันเอง
คม คม ดียังพูดไม่ทันจบ <laughs> โอเค โถ่เอ้ย เสียงนี่มันโตโตะหรือเปล่าเนี่ย ฉันเห็นเธอเดินอยู่ เลยตามเธอมา ว่าแต่เธอทำอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย <laughs> นายนั่นแหละทำอะไรอยู่ มาทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ ไหนสัญญาว่า วันนี้จะออกไปข้างนอกกันไง อ๋อ มือถือฉันหายน่ะ ฉันจำไม่ได้ด้วยสิว่าทำหายที่ไหน โทรศัพท์มือถือหายเหรอ ใช่ จากนั้นก็มีคนโทรมาที่สำนักงานบอกว่าเก็บโทรศัพท์ฉันได้ ให้ฉันออกมาเอา แย่จัง วันนี้ วันหยุดที่แสนมีค่าของฉันหมดไปอีกวันแล้วอ่ะ ช่วยไม่ได้แล้วนะ กลับบ้านกันเถอะ ฉันหิวข้าวสุดๆไปเลยตอนเนี้ย ตั้งแต่มีคนท่าทางแปลกๆมาป้วนเปี้ยนฉันก็เริ่มไม่สบายใจเลยแฮะ แต่ฉันกลับรู้สึกปลอดภัยเวลาที่มีต้าโตอยู่ใกล้ๆ